เนี่ยอยู่โกเลสกาถึงมูลเลอร์บิลิเตาบอกไม่ยอมให้มูลเลอร์ผ่านมาเขาทางเมนดี้แก้ไขได้จะสวนคือบ้าง <laughs> แล้วถูกเมนดี้แหวกหนีฝั่งแดนกลางของฝั่งไม่ใช่มาแต่ว่าซ้าย ไปของเนอร์ลิกไดเออร์ มีขยับมารอวีดิซุสเราถึงโรดิโก้ ขยับมายกยิงเองครับมาติดโจโชกิมิสแล้ววินิซุสโอ้โหหลอกมาแล้วหลุดมาที่เบลลิงแฮมแล้วโอ้โห นำยิงง่ายที่มุมแคบ2-1ของฝั่งมาดริดนำอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้รับจบอีกคนหนึ่งเลยครับ เกมยังไม่จบแต่ว่าเบลลิงแฮมนี่ในสถานการณ์ที่ครับขันมีเขาอยู่ในสนามนิดมาก็ยิงประตูสำคัญได้อีกแล้วครับ โอ้โหดูครับแฟนๆที่บริบิว ต้องชมวินิซุสด้วยนะครับอุปโยคหลอกแล้วลูกยิงไม่ได้แรงแต่โอ้โหไดเออร์ก็เข้าใจว่าจะเอียงปั่นแล้วโอ้โหหลอกเลยครับเนี่ยหลอกชัดเจนครับ โอ้เหลือเกินครับจูด เบลลิงแฮม